โอ้กดผิดอายา โอเคครับ Warzone สามอ่า
Battle Royale.
โซโล่ไม่เคยเล่นกัน ครั้งแรกเลย ลงไหนดีอ่ะ อ่า
You got gas closing in fast.
เออ
Unass yourself to the safe zone.
แถวนี้แล้วกันโล่งๆดิ
Marking contract.
ไปครับ ภาคนี้กินสเปคน้อยกว่าอ่าภาคที่แล้วเยอะเลย ภาพก็ดูอ่า ผมว่าภาพสวยน้อยกว่า แต่ว่านั่นแหละมันกินสเปคน้อยกว่าด้วย ใครลงมาผมไหม อ๋อ ปืนอะไรเอ่ย ปืนลันแมนของภาคสอง เราจะขึ้นไปเอา บอลตี้ยังไงเนี่ย
Gas is inbound.
อ่า มีบันไดอยู่ตรงนี้ครับ โอเค มีเพิร์ ก
Bounty targets are up. Get after 'em.
เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูด้วยนะ ว่ามีใครลงใกล้ๆผมเปล่า มือใหม่หัดเล่นวอร์ซงเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ นี่คืออะไรอ่ะ คืออัปเกรด
Enemy soldier incoming.
หึ อ๋อนี่
Marking enemy.
อ่า คือบ้านไม่มีทางเข้า <laughs> นอกจากปีน โอเคครับ ก็มีคนอยู่บนหัวผม เฮ้ย โอ้กดผิดอายา มีโทฟี่อยู่ข้างใน เรียบร้อยคิวแรก สวยงาม เอ่อ ผมไม่ได้ดูด้วยนะว่า มันมีคนลงตรงผมเปล่าแต่บาวตี้นี่อยู่ฝั่งตรงข้าม อ๋อโอเค ลื่นลื่นมากเลยครับภาค โอเคเอ่อ perk อะไรมั่งก็ไม่รู้ แรมเซเว่นนะ โอเคครับ ลองดูว่าเผื่อแต่บอลตี้มันน่าจะรอผมนะ ตายครับ
Primary objective complete. All targets eliminated.
โหลดเอากำลัง โหกับตักเพียบ
Gas is moving in. New safe zone located.
อ่ามันคือโอเคมันมันติ ผมก็ไม่รู้นะไอ้แดงๆนี่มันคืออะไรอะ <laughs> โหลดเอาอยู่ข้างหน้าโอเคมีสองกล้องแสดงว่ามันมีหลายคนใช่ไหมแถวนั้น เอ่อ โคตรโล่งเลยครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่หมื่นกว่า จริงๆผมก็น่ากลับไปที่เก่าก็ซื้อ ยู เอ วี หรืออะไรสักอย่าง อ่าโอเคเรามีสองไฟเกาะ อ่า ดี จี ดี จี ในมันตินี่เป็นปืนเมตาโอเคเจอหนึ่งคนครับ
Marking enemy.
เขาน่าจะอยู่ตรงนี้ สองคนใกล้ๆกัน
You're losing ground.
มีคนอยู่ใกล้เราตรงนี้หนึ่งคนเนาะ
Move it.
จะตายก็ตอนเก็บนั่นแหละผมว่า นี่ไงเห็นปะ อ้าวผมหยิบปืนผิด ยา อะไรครับ เอ้ามัน มันเป็นปืนกลเหรอผมนึกว่า burst เมื่อกี้ยิง burst ไม่เหรอ ไม่แน่ใจ เราถอด
Enemies dropping into the A O.
เราถอดหน้ากากไง <laughs> ผมไม่รู้ว่าต้องถอดหน้ากากไง โอ้ไหนอยู่หน้าครับ พูดผมเห็น มันเบลอร์วะเมื่อกี้ <laughs> เออ มัวมัวแต่ไปหาปุ่มไอ้นี่ถอดหน้ากาก โอเคไม่เป็นไร ต้องมาดูคีย์อะไรแถวนี้ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ย น่าจะเป็น เอส เอ็ม จี ป่ะผมไม่แน่ใจ ไอ้ยา
You gave it a solid try. Time to head back to base.
โอเคครับก็แมตช์แรก
Failure ain't fatal.
ห้า คิว
It's just an opportunity to do better.
อันดับที่สี่ สนุกสนุกผมชอบเกมมันลื่นมากเลย อ่า จี จี ครับ ลื่นกว่าภาคสองเยอะเลยครับ จี จี ครับ โอเคครับนี่ก็เป็นแมตช์แรกของผมนะครับที่เล่น Warzone Solo ก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ